วยไม้ของเราแต่เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าซ่อนช่อซ่อนใบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ประกบค่ะ
ป้าเห็นค่ะ
YouTube ป้า
ครูป้าพาตะลอน
พาตะลอน
ขณะนี้อยู่ที่ Air Orchid Supermarket กล้วยไม้นะคะ
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสวนกล้วยไม้ขนาดใหญ่ค่ะ เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อหากล้วยไม้กลับบ้านกันด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอ็กซ์นะคะเจ้าของ
ครับ
Air Orchid Supermarket กล้วยไม้แห่งแรกของประเทศไทยเย้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เราอ่ะขายส่งมาสามสิบปีแล้วนะฮะแล้วเราก็เลยเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ซะเลยนะฮะเรียกว่าเปิดเป็นแบบแหล่งขายส่งถ้าพูดถึงนครปฐมเนี่ยเป็นจังหวัดที่ที่พี่ก็ ทราบอยู่แล้วกล้วยไม้เยอะมากนะฮะแต่ว่าจะไปหาสวนไหนที่เขาเปิดพื้นที่ให้พี่พี่มารีแหละมาซื้อราคาส่งเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกนะฮะเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันน่าทำนะครับเราก็เลยเปิดเลย แล้วก็พี่จะมาซื้อกี่ต้น ผมขายราคาส่ง ให้เลยราคาพ่อค้านะฮะไม่ต้องจำกัดว่า ซื้อ
ร้อยต้น
ร้อยต้นสองร้อยต้น พี่มาซื้อสองต้นก็ได้ราคาส่งแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาของมาวางเยอะๆ
แล้วก็ดู อืม
ครับ
ราคาเนี่ยย่อมเยามากเลยทำได้ยังไงคะ
โอ้เพราะว่า มันทำเองหมดเลยอะพี่ทำตั้งแต่แลบปลูกเองตอนนี้ปลูกอยู่สองร้อยกว่าไร่ ปีนี้เปิดมาปีที่สิบเจ็ดแล้ว
เสร็จแล้วโอ้โหแล้วตลาดส่วนใหญ่นี่เป็นตลาดเอ่อต่างประเทศหรือว่าตลาดใน
ครับ อ่าครั้งเรียกว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขายที่บ้านเราอีกครึ่งหนึ่งส่งออก
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วโควิดนี่กระทบบ้างไหมคะ
กระทบครับ
อ๋อ
กระทบแต่ก็ต้องทำใจรับสภาพแล้วก็ปรับตัวก็โยกไปขายออนไลน์นำเสนอส่งออนไลน์นะฮะก็ต้องปรับตัวครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่าเรามีกำลังการผลิตเยอะมากนะฮะก็เรียกว่าเป็นช่วงปรับตัวก็เหนื่อยเหมือนกัน
อันไหนขายดีมากคะประเภทไหนขายดีคะน้องเอ็กซ์
อ่าแนะนำอ่า
ขายดีสุดก็ต้องถูกๆสวยทนถูกๆอย่างอย่างเนี้ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเขาเรียกกล้วยไม้สกุลหวาย
คุณหวายอ่า
นะฮะ หวายนี่คือ ถูก สวยทนเลี้ยงง่ายตายยากนะฮะเนี่ยพวกนี้เราจะมีหวายตั้งแต่
อืม
ต้นละยี่สิบห้าบาท นะฮะออกดอกสวยงามแล้วก็มาจับใส่กระเช้าจับใส่กระเช้ามีความหลากหลายเพราะฉะนั้นพี่ๆที่มาเนี่ย
ความต้องการ
ได้กล้วยไม้ก็มีสิบสกุลละ แล้วยังมีไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ สับปะรดสีแคคตัส
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย นี่เป็นแบบกระเช้าแบบมอบให้กันได้เลยดูดี
สวย อ่า ค่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
โอ้
นะฮะ
ต้องมานครปฐมค่ะ
เนี่ยเนี่ย
แค่ฟุต
กระกระเช้ากระ
กระเช้าก็เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยกระเช้าแปดนิ้วแต่ว่าต้องเรียนว่าขายไม่แพงจริงๆ
อ่า
จะขายสามร้อยจะขายสามร้อยห้าสิบก็พอขายได้
อืม
แต่ขายให้มันถูกๆไปเลย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทแบบนี้
จัดไป
อ่า
หวายนิ้วต้นละสิบบาทค่ะ
ค่ะส่วนต้นนี้นะคะก็หวายเหมือนกันค่ะโตมาหน่อยต้นละยี่สิบห้าค่ะ ส่วนหวายพรีเมียมนะคะต้นละสี่สิบค่ะสามต้นร้อยเดียวค่ะ ค่ะน้องเอ็กซ์ขาอย่างต้นนี้ค่ะขายแค่สิบบาทเนี่ยค่ะต้องใช้ระยะเวลาการดูแลนานแค่ไหนคะ
ไซส์นี้นะครับพี่
ค่ะ
เลี้ยงมาแล้วปีหนึ่งครับ
หนึ่งปี
ใช
โอ้
่
โอ้ย
my god หนึ่งปีสิบบาท
ใช่
โอ
คุณเอ็ก้ซ์แล้วที่มีดอกเล็กๆน่ารักนี่ล่ะคะ
ถ้าอย่างนี้ก็บวกไปอีกหนึ่งปีจากตรงนี้บวกไปปีหนึ่งก็เป็นไซส์นะครับ
สองปี
สองปี
หนึ่งปี
ใช่
ยี่สิบห้าบาท
สองปี
ใช
โอ้โห่ ได้ปีละสิบบาทสิบห้าบาท
<laughs> ใช่นี่แหละคือวิถีชาวสวน
โอ้โห โอ้ยค่ะ
ไม่ต้องเรียนก่อนอย่างนี้ ไอ้ที่ยี่สิบห้าบาทเนี่ยเพราะมันเป็นราคาส่งพ่อค้า
อ่า
แต่พี่ๆที่มาเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ได้รับสิทธิ์นั้นทันที
อืม
นะเป็นราคาพ่อค้าอย่างที่บอกไงก็เป็นราคาส่งให้ทุกคน
ค่ะ โอ้
ถ้าพี่ไปซื้อข้างนอกก็
จับต้องได้
อ่ะใช่
ค่ะ
ถ้าพี่ซื้อตามร้านทั่วไปก็ต้นละสี่สิบบาท
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนที่มาเที่ยวสวนที่นี้ค่ะ Airorchid คุณได้รับสิทธิ์นั้น
ทันที
เดี๋ยวนี้
ใช่ทันทีครับ
ว้าว
กว่าที่มันจะเล็กๆจนมาเราตัดดอกขายได้หรือเป็นไม้กระถางได้เนี่ยมันใช้เวลาประมาณไหนขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อายุเท่ากันเลยฮะจะเลี้ยงมาเพื่อทำเป็นไม้กระถางขายยกทั้งต้นแบบนี้นะฮะหรือจะทำเป็นตัดดอกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเลี้ยงมีเวลาเกือบสองปี
ปีที่จะออกดอกให้ผลิตผล
รุ่นแรก
ใช่ถึงจะออกดอกรุ่นแรกใช่
โอ้
นะฮะเพราะนั้นกล้วยไม้เนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยต้องเรียนนะครับพี่ ไม่ใช่ดอกไม้ที่ออกดอกง่าย เขาออกดอกยากนะครับ
ค่ะ
แต่นั่นคือเสน่ห์นั่นคือความคลาสสิก นะฮะเพราะทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยเจ้าของดีใจแน่นอน
พี่เริ่มเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าคนแก่เริ่มเลี้ยงกล้วยไม้เพราะว่ายิ่งแก่ยิ่งมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ อันนี้ที่จะเป็นต้องใช้เวลาที่จะเบ่งกว่าจะบาน
มันต้อง มันต้อง ดูแลนิดนึงแต่อยู่ดูแลอย่าดูแลเยอะดูแลเยอะมันเน่า
ไม่ดีอีกใช่
อ่า
ดูแลดีเกินไป
น้ำเยอะ
มันจะเน่ามันจะเดี้ยง
เอาเอา โอ้โห
มันเป็นที่ผิดเนาะมันก็ค่อนข้างเหมือนดูแลผู้หญิงไหม
ไม่มีพื้นที่เลย
เอ้ยเดี๋ยวขอตบจบ
อย่าไปเอาใจเยอะ
อ่าเดี๋ยวขอตอบเยอะก็อย่าเยอะด้วยอย่าเยอะอ้าว
จบตรงนี้ อย่าเยอะนะ คุณเอ๊ขาเท่าที่พี่มาเนี่ยก็เห็นว่ามีการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของการ packing ดอกกล้วยไม้เนี่ยนะคะไม่ทราบทำยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อนี่ฮะอย่างน้อยเนี่ยทีมงานต้องมีการถามลูกค้าแล้วที่มารถแบบไหนนะฮะถ้าพี่บอกมารถเก๋งรถแวนรถตู้เนี่ยเราไม่ห่วงนะฮะเพราะว่าไม่ต้องสู้ลมไม่ต้องเจอลมเจอแดดมากแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องใส่หลังรถกระบะไปนะเราก็จะต้องมาห่อให้มิดชิดห่อให้เป็นกระโจมให้เรียบร้อยเพราะไม่งั้นแบบบางทีพี่ซิ่งกลับบ้านวิ่งร้อยกว่า
กลับถึงบ้าน
กลับไปถึงบ้านเอาลงมาเอาเฮ้ยดอกไปไหนไม่มีอ่ะไม่มี
หายหมดหายหมดเร็ว
นะ ก็ ก็เลยว่าเพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญคือเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจบ
อ่า
อย่างนั้นเขาไม่กลับมาอีกหรอกครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราก็ต้องดูความเหมาะสมดูดูงานให้เรียบร้อยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะ
ถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยคุณต้นดอก
พูดไปก็เหมือนจีบหญิงนะคะอุ้มไปจนถึงเตียงเลยนะคะเนี่ยโอ
ใช่ <laughs> ต้องเอาใจเอาใจ
้
นอกจากเคล็ดลับเอาใจในการแพ็คกิ้งแล้วการเลี้ยงนะคะ
<laughs> การเลี้ยงเนี่ยก็ต้องเอาใจประมาณหนึ่งแต่อย่าไปเอาใจมากเอาใจมากแล้วเหลิงนะฮะ เอาใจมากแล้วเหลิงเหลิงคือเน่าตาย
อ๋อค่ะ
ความหมายเช่นรดน้ำเช้าเย็นอย่างเงี้ยดีเกินไปตายนะฮะเพราะนั้นรดน้ำวันละครั้งพอรดต้องไม่รดบ้างไม่เป็นไร
เอ๊ะที่พูดนี้กล้วยไม้หรือภรรยาคะ
<laughs> พูดถึงกล้วยไม้ <laughs> เนี่ยไม่ต้องไปเอาใจมาก นะฮะไม่ต้องเอาใจมากเอาใจนิดเดียว
อย่าเยอะใช่ไหมอย่าเยอะอย่าเยอะ
เอาใจนิดเดียว
เพราะอะไรนะยา
อย่าเยอะ
นะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
อย่าเยอะ
อุ้ย White Fairy สวยงามมาก ค่ะร้อยห้าสิบลดเหลือร้อยเดียว สุดน่ะ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้แจกันเงินค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ป้ากบขาช้อปปิ้งดอกไม้ต้นไม้จะสะใจเลยค่ะป้ากบเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ หลังจากที่คุณเอ็กซ์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านกล้วยไม้ค่ะ ได้บรรยายให้เราฟัง ก็บอกสรุปได้ว่ากล้วยไม้ค่ะ ก็เหมือนสตรีนะคะ ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ค่ะ น้อยไปก็ไม่ได้ มากไปก็ไม่ดี เดี๋ยวเหลิงค่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุน Airorchid นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกของเมืองไทยค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย